นี่ทุกคนเกมนี้มีแสงไฟกระพริบมีเสียงดังและมีฉากสะดุ้งไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาทางหัวใจ เกมนี้อาจต้องฟังเสียงเพื่อบอกทิศทางเราแนะนำให้ใส่หูฟังและเกมนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลองอาจมีบางอย่างเปลี่ยนไปเพราะนี่คือเกม
ดอ
แมป DOORS ที่เราต้องเข้าประตูทั้งหมดห้าสิบประตู หรือหนึ่งร้อยประตูใส่หูฟังไหมไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวเราจะตกใจเยอะเด็กๆเล็กๆห้ามเล่นเกมนี้นะตกใจกลัวเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อันนี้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 เข้าไม่ได้แล้ว
โอเคเราเข้าไปเลยครับ
ถ้าเข้าไปไปแล้วอาจจะไม่มีคน
วิ่งเข้ามา
บิงเข้ามายังบิง
ก็ได้นะ
โอเคมีสามแล้วไม่เป็นไรวันนี้มีคนมาเล่นกับบิงไบด้วย
สี่
มีคนมาเล่นกับบิงไบสองคน
สี่ใช่ใช่
ก็รวมเป็นสี่ไงทุกคนเราต้องให้เสียงกันนะอย่าอย่าวิ่งนะถ้าเจออะไรห้ามวิ่งนะเราต้องค่อยๆเดินเพราะถ้าเราวิ่งเราจะตกใจมากยิ่งขึ้น ดูเพื่อนคนนี้เขาแต่งตัวสิ
สี่สาม สองหนึ่งศูนย์
มาแล้วครับประตูเปิดแล้วครับทุกคนเมื่อเราออกมานะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ไปเช็คอินนะครับเพื่อเราจะได้ห้องพักของเรา แล้วเราก็ต้องหากุญแจเอากุญแจเข้าไปไขห้องนะครับประตูมีทั้งหมดหนึ่งร้อยประตูประตูที่หนึ่งกำลังจะถูกไขเปิดออกแล้วครับ เมื่อเราเข้ามาประตูที่หนึ่งเราจะเจอกับชั้นวางหนังสือหรือว่าเป็นโถงต้อนรับ
เฮ้ยตกใจ
ในในชั้นนี้นะครับเราต้องหาอะไรเพิ่มไหมครับ
ต้องจะมีอาจจะมี
กลัว
อาจจะมีของอยู่ใน
กลัวเพื่อนอ่ะ
ของ
ลิ้นชัก
กลัวเพื่อน
โอเคเราเปิดประตูต่อแล้วครับ เมื่อเราเปิดประตูชั้นต่อไปเราตามเพื่อนไปเลยครับชั้นที่สี่แล้วครับ
ถ้าไฟกระพริบเราต้องหาตู้
อ่า ถ้าเกิดว่าห้องไหนนะครับที่เราเข้าไปอ่ะเจอไฟกระพริบเราต้องเข้าไปแอบในตู้นะครับ ไปตอนนี้เรามากันสี่คนครับเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ห้องนี้เพื่อน
ระหว่างนี้นะครับเราจะเปิดลิ้นชักหาของไปเรื่อยๆใช่บางครั้งนะครับเราจะเจอคำใบ้อยู่ในลิ้นชัก
ไม่มีอะไร
เออตกใจเพื่อนตีตลอดเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เพื่อนคนนี้แต่งตัวทำให้เราตกใจใช่เพื่อนคนนี้น่ากลัวเนาะเป็นเหมือนโรงแรมเก่าเลยนะครับเขามี
โอ้น่ากลัว
เขามีไม่ค่อยเปิดไฟด้วยโรงแรมเนี้ยพี่ไบร์ทเปิดลิ้นชักหาของอยู่นะครับ
ไม่มีอะไรเลย
พี่ไว้ช่วยเปิดให้หน่อย
ตอนนี้เพื่อนไปไหนแล้วครับ
เพื่อนวาร์ปหาย
เอาละครับตอนนี้เหลือกันอยู่สองคนแล้ว
สาม
อ๋อสามคน่อ๋อสี่คนโอเคเล่นต่อเลยครับเพื่อนยังอยู่นี่ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังหาทางออกได้
สี พ่อเราเจอแล้ว
ไบร์ทบิงเจอแล้วใช่ไหมใช่ไปเรียกเพื่อนๆมาเลยครับพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเราเจอทางแล้ว
ต้องไปทางนี้ พี่บาสต้องไปทางนี้
ตามบิงมาลูก มาเร็วเพื่อนทุกคนตามมาครับตามบิงมาครับโอเค เราต้องลงมาที่ชั้นชั้นล่างนะ
อันนี้ห้ามมองห้ามมอง
ห้ามห้ามมองใช่ไหมโอเคโอเค ตอนนี้เราเราถอยหลังมาครับห้ามมองนะเราต้องเดินถอยหลังตรงนี้มีแสงไฟสว่างมาก
อ๋อ
เจอแล้วเราเจอช่องลับแล้ว
เข้าบิงเข้าลุกมาเร็ว
มุด มุดเข้าไปบิง
กดกดตรงไหน
บิงมุดเข้ามา อ๋อ
นี่
เราต้องมุดเข้าไปเจอใช่เจอช่องลับอีกแล้ว
ไปไหนบิงอ๋อนี่
กดได้ไหม
ไม่ได้แบบไม่ได้
กดไม่ได้กดไม่ได้ไปกันต่อได้ไหม
ก็เราติดอยู่
อ๋อ
อ้าวมันก็ติดอยู่ดีเหรอ
รู้แล้ว ต้องมีคนหนึ่งไปกดให้
แอบก่อนแอบก่อน
อ๋อจริงป่ะ
โอเคบิงไม่กดนะ
จริงป่ะ มีคนนึงไปกดให้เหรอ
ใช่พี่ไบร์ทไปกดให้หน่อย
นี่ไงกดแล้วพี่ไบร์ทกดแล้วอ้าวไปบิงไป
ไปไปไป
ไปไปไป
เฮ้ย
จะได้เปิด
เปิดยัง
ยังอ่ะ
อ้าว
ไปกดไปแล้วนะ
ต้องกดค้างไว้
บิงบิงไปกดบ้าง
ไบร์ทไบร์ทต้องกดแล้วยืนอยู่ตรงนั้นไม่ต้องกลัว
ไม่กลัว
ทุกคนครับ
โอเคบิงได้ใช่ไหม
ได้ ลองดูซิมีที่กดไหมบิงเก่งมากลูกบิงพยายามสำรวจอยู่ใช่ไหม
ใช่
เราต้องสำรวจให้ดีนะครับเผื่อจะมี ที่กดปุ่มอยู่ ตอนนี้บิงกำลังหาของใช่ไหม
ใช่
เจอกุญแจแล้วนี่ไง
เจอกุญแจที่แปดแล้ว
พี่ไบร์ทตามมาเจอกุญแจเบอร์แปดแล้ว บิงบิงไปประตูแปด
ไหนอะ
นี่มานี่
ขึ้นมาเร็วทุกคนเราเจอทางออกแล้วบิงหากุญแจได้แล้วบิงลองไปไขประตูแปดสิไขได้ไหม
กลัว บิงมันมีอะไรไหม
ตอนนี้เราเจอ ไม่มีไม่มีแต่บิงเจอกุญแจไขบิงไข
ไม่มี
ขอให้ออกออกแล้วเรามาทางนี้แหละ ต่อไปประตูเก้าประตูเก้าเปิดได้ไหมเปิดได้แล้วไบร์ทตามบิงมา
กลัวพ่อลองเล่นให้หน่อย
ไม่ไม่มีอะไรไบร์ทเปิดเลยไบร์ทเปิด
เปิดได้เปิด
ใช่เปิดได้ทุกอย่างใช่ไหมบิง
ไม่มีอะไรให้เปิดแล้ว
นี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมันจะมี
ห้องมืดอ่ะ
เปิดไฟ
มันมีไฟแช็กอยู่
ตามตามบิงมาบิงเปิดไฟแช็กถ้าเราเข้าไปอ่ะถ้าเจออะไรก็เข้าตู้
หนูกลัวพ่อพ่อหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
กลัว
เกมนี้เป็นแค่เกมครับเด็กๆถ้าเราเล่นถ้าเราถ้าเราตายเราก็เริ่มใหม่
กลัว เพื่อนไปก่อน
อู
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ได้ไหม อ่า
ตอนนี้เหลือแค่สามคนไม่มีใครกล้าไป ถ้าพ่อเล่นน่ะทุกคนก็จะตายหมดนะเพราะว่าพ่อเล่นไม่เก่งพ่อบังคับไม่ตรง เด็กๆเชื่อพ่อไปเลยครับบิงบิงนำเลย โอเคบิงเก่งบิงเก่งบิงเปิดไฟ โอเค
มองฮะมองอะไรไม่เห็นเลย
เก่งมากบิงเปิดไฟแล้วบิงเปิดไฟสว่างแล้วตามบิงมาครับ
มองอะไรไม่เห็นเลย
ตามบิงมาครับตามบิงมา
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
บิงกลับมาที่เดิมเหรอ
ตัวซี่ ตัวซี่
ไหนอยู่เบอร์อะไรแล้วทำไมข้างในมันสว่าง ตอนนี้เราอยู่เบอร์อะไร
มันมันมีตัวซี่
ตุ๊ซี่คืออะไร
นั่นนั่น
อุ้ยมีไฟกระพริบบิงเข้าตู้
เข้าตู้เข้าตู้
ตอนนี้บิงเข้าไปแอบในตู้
เข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว
ตอนนี้เราแอบเข้าในตู้แล้วครับ มีตัวอะไรไม่รู้เดินผ่านหน้าตู้
เราอยู่กันสามคน
ใช่
เข้าตู้เข้าตู้ ตู้ซี่อ่ะหายไปไหนแล้ว
คืออะไรตุ๊ซี่ พ่อไม่
ผี
พี่ไบ
รู้จักเหรอ
ออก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 
พ่อเล่นให้หนูนะ
ไม่เป็นไรบิงไบออกมาไม่ต้องกลัวบิงของมีไฟ
พ่อหนูกลัว มองไม่เห็นอะไรเลย
บิงไบก็เดินตามบิงทุกอย่างเลยไบเดินตามบิงตลอดเวลา
ก็ไปหาไม่เจอไง
สิบสามแล้ว
สิบสามแล้วมาผ่านแล้ว โอเคต่อไป
มันต้องหาเยอะเลยนะ
ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวตอนนี้เราเปิดลิ้นชักดู
เราต้องหากุญแจ
ใช่เปิดลิ้นชักดูอยู่ในห้องนอน
เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไบยังไม่ตายไบรีบออกมา
<laughs>
ไบเจอแมงมุมเหรอ ไบเจอตัวอะไร
แมงมุมแมงมุม
อ๋อ
มีผู้แชท
เดี๋ยวเข้า
ตามบิงมานะทุกคนบิงมีไฟฉายอยู่ตามบิงมาสิบห้าแล้วบิงบิงเปิด
นี่ มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วทุกคนตามมา
ไฟแช็กจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรตรงนี้มีไฟอยู่ตรงนี้เขาเปิดไฟ ไปไปหาประตูที่สิบหกตามพี่ไบร์ทไป
เจอแล้ว
สิบหกเปิดแล้วสิบหกเปิดแล้ว ทุกคนเรามาถึงประตูที่สิบหกแล้วมันน่ากลัวมาก
ตัวอะไรอ่ะ
มันลึกลับมาก
อืม
เจอเทียน
เทียนจะเทียนตายแน่
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ไบร์ทเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่า
ไบร์ทน้องไบร์ทไม่อยากเล่นแล้วครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรถ้าตายเราเลิกเลย
อะไรตาย
เอาเอาถึงประตูที่ยี่สิบพอเอ้ยสามสิบพอ อุ้ยเจอฝนตกแล้วครับ ข้างนอกเหมือนมีฝนตก
เอ้ยอย่ามองอย่ามองทุกคนอย่ามองทุกคนอย่ามอง
อย่ามอง เมื่อกี้ห้องอะไร
มันเป็นตาที่ห้ามมองถ้ามองแล้วเลือดจะลด
เหรอ
ใช่
โอเคแล้วเราจะไปยังไงเดินถอยหลังไป
เดินถอยหลัง เรา
ตอนนี้เราเดินถอยหลังแล้วครับ เราเดินถอยหลังไปในห้องห้ามมองนะครับ อ๋อไบร์ทเดินแบบเดินหน้าแต่ใช้วิธีก้ม บิงรอดยังอุ้ยบิงรอด Look at me เราเจอตัว Look at me ผ่านแล้วบิง
รอดแล้วรอดแล้ว
บิงผ่านบิงเก่งมากต่อไปประตูเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดโอเค เราถึงประตูยี่สิบเอ็ด
พ่อบอกว่าให้ถึงยี่สิบ
เอาสามสิบไปเลยเพราะว่าเด็กๆมาเก่งแล้ว
ไม่กล้าแล้วว่ะพ่อ
ประตูยี่สิบสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบต้องทำไง
แอบ
แอบเข้าตู้ โอเค เข้าตู้ครับ จะมีอะไรไหม
เพื่อน
เพื่อนไม่มีที่ซ่อนนะทำไง
เพื่อนยังอยู่
เพื่อนอยู่อ่ะ เหมือนมีบางอย่างเดินผ่านหน้าตู้อีกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องทำยังไง
ตาย
ไม่เป็นไรตายก็ไม่เป็นไร บิงตายไหมตอนนี้เหลือน้องบิงผู้รอดชีวิตครับบายหยุดอัดได้เลย
เคไปละอ๋อ
น้องบิงถ้าตายก็ตายตอนไหนก็ได้นะใช่ไหมล่ะ
ไปดูบิงแล้วกัน
ใช่อ๋อไบร์ทดูบิงได้เหรอโอเคเดี๋ยวเรามาดูน้องบิงเล่นกันครับนี่น้องบิงกำลังเดินอยู่
ใช่ ยี่สิบห้าแล้ว
ใช่น้องบิงเก่งมากน้องบิงเดินหาประตูแล้วครับ
ด้วย
อุ้ยน้องบิงนอนอยู่ น้องบิงโดนอะไรผลักมาไม่รู้
อ๋อไปประตูผิดประตูหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนดูเลือดเหลือแค่ไหนอุ้ยเลือดเหลือนิดเดียว
ตกใจ
ตกใจเลยโดนผลักไปต่อเลยบิงตอนนี้น้องบิงเปิดประตูแล้วครับ แล้วน้องบิงก็เดินไปเดินไป เดินไปอีกแล้ว น้องบิงก็เดินไปโอ้โหมืดมากครับ แล้วน้องบิงก็เจอประตูเปิดอยู่หนูถึงประตูเท่าไหร่แล้วครับ
พี่ไว้ฮะ
อ้าวนี่พี่ไบร์ทนอนอยู่นี่ บิงบิงเจอพี่ไบร์ทนอนอยู่
ใช่ไหนอะตบไว้เหรอ
นี่นี่นี่ใช่เจอศพไบร์ท นอนนอนอยู่ตรงนี้ นี่ทุกคน เกมเนี้ยเราเราก็มาได้แค่นี้เนาะมันยากมากเราไม่เคยดูใครเล่นมาก่อนเลยงั้นสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะนะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ฝากเพื่อนกดติดตามเราใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย